ณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรญาณโกศลณวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรญาณโกศลณวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะจำนวน สิบเอ็ด รูปในจำนวนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระคมอภิวโรเป็นพระราชาคณะนามว่าพระวชิรญาณโกศลพระคมอภิวโรเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชน ธรรมเนียมการสถาปนาสมณศักดิ์เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พระเจ้าแผ่นดินทรงแต่งตั้งพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่มีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและมีศีลมีศิลาจาริยวัตรงดงามเป็นธรรมเนียมที่มีมาช้านานในลังกา และไทยรับแบบอย่างมาโดยพระเจ้าแผ่นดินทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สุโขทัยจวบจนปัจจุบันพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรญาณโสพลโกศลภาวนากิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามขามวาสีวัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนอำเภอปากช่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอธิการอุทัยสิริธโรเป็นพระราชวชิรญาณโสพลโกศลภาวนากิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุรสถิตณวัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนจังหวัดนครราชสีมามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูประหลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง พระอธิการอุทัยสิริธโรเป็นพระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายเป็นศิษย์ของหลวงปู่ฟั่นอาจารโรปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนเป็นที่เคารพในฐานะเสาหลักพระกรรมฐานในยุคปัจจุบัน
ชีวิต ของชายทหารกล้า เปี่ยมศรัทธา รักษากว่าชีวิต ทหารไทย ไม่กลัวชีวาสิ้น รักแผ่นดิน ยิ่งกว่าใครๆจะขอทำดีเพื่อพ่อ ตามรอยพ่อที่ทรงแนะแนวทาง จะขอทำดีทุกอย่าง ให้พ่อได้ภาคภูมิใจ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวงที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย จะขอทำดีเพื่อพ่อ รับใช้ชาติเป็นทหารของพระราชา ถึงจะตายถึงจะโดน ใครฆ่า จะรักษา แผ่นดินนี้ของเรา เรามีในหลวง ปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวงที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวง คือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์ เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์